สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวกันนะคะ ทำง่ายมาก ถูกด้วยแล้วก็ประหยัดด้วยในช่วงมะนาวโลละ ยี่สิบ บาทนะคะ ในตลาดตอนนี้มะนาวล้นโลละ ยี่สิบ บาทนะคะ สูตรง่ายมากเลยค่ะ มะนาว หนึ่ง กิโลนะคะ เราซื้อมะนาวมาลูกใหญ่มาก แปด ลูกนะคะ หนึ่ง กิโลนะคะ จะเห็นว่ามะนาวช่วงนี้ถูกมากสามารถนำมาทำได้นะคะ แล้วก็มี เอ็น เจ็ดสิบ ห้าร้อย กรัม เราทำรอบที่แล้วเป็นสูตรมะกรูดนะคะ ก็เหลือไว้ครึ่งกิโลนะคะ เอามาทำสูตรมะนาวนะคะ แล้วก็เกลือแกง สี่ร้อย กรัมนะคะ อันนี้เป็นส่วนผสมที่เราจะทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำมะนาวเนี่ยมาล้างให้สะอาดนะคะ ซึ่งมะนาวเนี่ยเราซื้อในตลาดเราต้องนำมาล้างให้สะอาดนะคะ ก็เลือกลูก ที่ไม่เน่าแล้วกันค่ะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เรามาหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง กิโลนี้เรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมต้มนะคะ เราใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ นะคะ ใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มด้วยไฟปานกลางนะคะ ต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อเอาขึ้นเตาแล้วนะคะ เราก็ต้มไป ไฟปานกลางเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็ยกลงนะคะ วางไว้ให้เย็น หรือไม่ก็อุ่นๆนะคะ แล้วก็มากรองนะคะ กรองเอาเฉพาะเป็นน้ำมะนาวล้วนๆนะคะ เราไม่เอากากอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราเอาน้ำมะนาวอย่างเดียวค่ะ ได้น้ำมะนาวแล้วนะคะ เราก็มาทำ นำเจ็ด เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอามาใส่ภาชนะที่เราจะใช้ ทำน้ำยาล้างจานนะคะ นำ เอ็น เจ็ดสิบ ห้าร้อย กรัมนะคะ ออกจากถุงนะคะ เพื่อจะมาทำละลายกับเกลือนะคะ เกลือเราใช้ สี่ร้อย กรัม แต่เรา เนี่ยค่ะ เกลือเราใช้ไป เราไม่ต้องใส่ทีเดียวทั้งหมดนะคะ เราค่อยๆใส่ แล้วก็คนให้ให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ เราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ น้ำที่เราจะใส่ เราจะทำน้ำยาล้างจานทั้งหมดวันนี้นะคะ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ ละลายผงข้นหรือเกลือกับ เอ็น เจ็ดสิบ พร้อมน้ำนะคะ คนจนเกลือเนี่ยละลายจนหมดนะคะ เราอาจจะใช้มือนะคะ ไปคนซ้ำอีกทีว่าเกลือละลายหมดแล้วยังนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเกลือละลายนะคะ ความข้นก็ความหนืดก็จะเยอะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเกลือละลายนะคะ อันนี้ข้นเกินไป เราก็เติมน้ำเพิ่มขึ้นได้นะคะ ให้ได้ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ หนืดแล้วก็ข้นหลังจากที่เราเติมเกลือไปนะคะ เกลือละลายหมดนะคะ เราก็มาทำการใส่น้ำมะนาวกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวเสร็จ แล้วนะคะ เราก็คนไปในทิศทางเดียวกัน จน เข้าสามอย่างนี้ก็คือ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็ผงข้นหรือเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เข้ากันดีจนเกิดฟองเยอะนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ เราคนให้ทั่วเลยค่ะ เราพักไว้นะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้ฟองมันยุบตัวนะคะ อันนี้เราพักไว้เสร็จแล้วก็เรามาดูนะคะ ครบ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้ว เราก็มาทำการตวงกันนะคะ ภาชนะที่เราใช้ก็คือขวดน้ำนั่นเองนะคะ ขวดน้ำที่เรากินประจำวัน เราล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ เราก็ ใส่ ขวดน้ำดื่มนะคะ ไว้ใช้สำหรับ น้ำยาล้างจานสูตรง่ายๆที่เราทำเองนะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราได้มาสามขวดก็คือ สี่จุดห้า ลิตรนะคะ เราต้นทุนก็ประมาณ หกสิบ บาท เราได้สามขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตร สามขวดนะคะ สามารถใช้ได้นานนะคะ ถ้าท่านสนใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอเกษตรชาแนลด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ